สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้ามื้อนี้ก็มาเจอกับบีอีกแล้วนะจ๊ะในช่อง บี บี Lifestyle นะจ๊ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ เตรียมลงผักคือเก่าจ้ะเพื่อนๆจ้ะแต่ว่าอ่าบีบีมีจุลินทรีย์อันหนึ่งที่บีทำใส่ทุกปีเนาะจ้ะเฮ็ดเอง แล้วก็หา วัสดุอุปกรณ์ในบ้านนี่แหละจ้ะบ่มีหยังหลายจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มื้อนี้บีก็สิมาแชร์อัน จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เนี่ยน้ำซาวข้าวนี้เลยเนาะจ้ะอันที่ น้ำซาวข้าวอันข้าวซาวเอ่อข้าวเหนียวหรือว่าสิเป็นข้าวเจ้าข้าวสวยก็แล้วแต่เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่าเฮาล้างข้าวก่อนก่อนที่เฮาสิหุงหรือว่าก่อนที่เฮาสินึ่งเนาะน้ำมันมีประโยชน์มากมายเลยเด้อจ้ะอย่าเพิ่งเทถิ่มเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะเก็บไว้เก็บไว้เนาะ เก็บไว้เก็บไว้พอเวลาได้ลิตรหนึ่งสองลิตรแล้วเฮาก็มาเฮ็ดอันน้ำจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจุลินทรีย์จากน้ำซาวข้าวได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะมีประโยชน์มากมายเลยเนาะจ้ะเอามาเร่งพืชเอามารดน้ำผักสวนครัวเฮารด อ่าดอกไม้รดหยังรดได้เบิดสารพัดจ้ะเพื่อนๆจ้ะมันดีสามารถอัน เฮ็ดให้อันผักพืชของเฮางามเป็นสามเท่าเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะเนาะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ ส่วนผสมที่เราต้องเตรียมก็เป็นขวดเนาะจ้ะอันนี้เป็นขวดน้ำเปล่าพลาสติกนั่นแหละจ้ะขนาดหนึ่งลิตรเนาะจ้ะเนี่ยจ้ะเพื่อนๆจ้ะ ส่วนผสมก็มีสองอย่างที่บีบอกไปเนาะน้ำตาลแล้วก็น้ำซาวข้าวจ้ะ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงเนาะ บีก็สิใส่อยู่ เอออันลืมบอกอันนี้ก็น้ำอันนี้ก็ประมาณหนึ่งลิตรเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะที่บีได้ตวงมาแล้วมันก็สิพอดีกับขวดเนาะจ้ะ นั่นแหละแล้วก็น้ำตาลทรายแดงเนาะจ้ะหนึ่งลิตรจะใส่อยู่สามช้อนโต๊ะเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้า ใส่เข้าไปเลยจ้ะสามช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวก็ใส่ได้เนาะจ้ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันจ้ะ มีประโยชน์ต่อพืชมีประโยชน์ต่อต้นไม้มีประโยชน์ ต่อดินน้ำจ้ะเพื่อนๆจ้ะ น้ำตาลทรายแดงนี่ก็สิไปเอ่อเป็นอาหารของอันจุลินทรีย์เนาะจ้ะทำให้จุลินทรีย์ เป็นเร็วเติบโตเร็วเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละ คนให้มันเข้ากันเลยสูตรดีใส่บ่ได้เลยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ สูตรนี้ต้องหมักไว้ก่อนนะอย่างน้อย สามถึงสี่ อาทิตย์จ้ะเพื่อนๆจ้ะเฮาต้องหมักไว้ก่อนเนาะจ้ะเฮาสิใส่เลยบ่ได้จ้ะและก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่ก็สามารถเฮ็ดได้หลายสูตรเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะบางสูตรเพิ่นก็เฮ็ดแตกต่างกันไปเนาะจ้ะแต่ว่าบีใส่แค่สองอย่างนี่สำหรับเฮ็ด อ่าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นแหละเอาไปรดต้นไม้ดอกไม้ งามจ้ะเพื่อนๆจ้ะ คล้ายๆว่าปุ๋ย สูตรดีชนิดหนึ่งเลยจ้ะเพื่อนๆจ้ะที่เราสามารถหาได้ในครัวเรือนเนาะ นั่นแหละ น้ำตาลก็ยังบ่ละลาย โอ้ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เสียงเครื่องบินเสียงนกเสียงธรรมชาติ <laughs> เพื่อนๆต้องหมักไว้อย่างน้อย สามถึงสี่ อาทิตย์ถึงสิมาใส่ได้เนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเว้าง่ายๆก็ประมาณเดือนหนึ่งเลยจ้ะ ถึงสิเอามาใส่ได้สูตรนี้ใส่บ่ได้เลยเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะ มีน้ำตาลอยู่หน่อยนึงเนาะ นี่ อย่าเอาเต็มมากเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะเพื่อเฮาสิเขย่าเนาะ เพื่อเฮาสิเอาไว้เขย่าให้น้ำตาลมันละลายอีกจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นแหละ เก็บไว้ที่ร่มหรือจ้ะเก็บไว้ที่ร่มหรือว่าแดดรำไรเนาะจ้ะเพราะว่าจุลินทรีย์เพิ่นบ่มักแสงแดดเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเก็บไว้ในที่ร่มดีที่สุดหมักไว้เลยจ้ะอย่างน้อย สามถึงสี่ อาทิตย์ที่บีบอกประมาณหนึ่งเดือนน่ะเฮาจังมาใส่ได้เนาะจ้ะปริมาณการใส่ของเฮาก็อ่าสองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละ แล้วก็รด ราดต้นไม้เฮาได้เลยจ้ะ นั่นแหละบ่มีหยังหลายจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพื่อนๆเขย่าเขย่าเนาะ เขย่าเขย่าแล้วก็ ค่อยอันคายฝาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะอย่าปิดฝาแน่นเนาะเพิ่นมีแก๊สเนาะจ้ะอาจสิระเบิดได้เนาะนั่นแหละปิดได้แต่ว่าปิดได้บ่แน่นเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละ แล้วก็ตั้งไว้ในที่ร่ม ยี่สิบมื้อก็เป็นนะจ๊ะแล้วก็มารดน้ำ ต้นไม้เร่งพืชสวยงาม เร่งอันผักเขียวงามเร่งดอกงามเร่งผลดกเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะสูตรนี้ก็ง่ายๆหาใส่ในครัวเรือนจ้ะบ่มีหยังหลายน้ำตาลกับน้ำซาวข้าวเนาะจ้ะ แล้วก็ เอาไปใส่อัน อ่าล้างห้องน้ำก็ได้จ้ะเพื่อนๆจ้ะเป็นแบบว่าชักโครกเฮามีกลิ่นเหม็นกลิ่นบ่พึงประสงค์ขึ้นมาน่ะจ้ะเอาไปเทลงชักโครกเฮาก็สามารถดับกลิ่นได้อีกแบบหนึ่งจ้ะเพื่อนๆจ้ะดีมากๆเลยจ้ะน้ำซาวข้าว นี่แหละบีก็เฮ็ดไว้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็เริ่มสิเข้าหน้าร้อนเริ่มสิปลูกผักและอีหยังที่ปุ๋ยสูตรดีๆบีก็สิมาแชร์เพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเฮาปลูกผักกินเองก็คำนึงถึงอ่า อิหยัง คำนึงถึงการปลอดภัยเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะ นั่นแหละเพราะว่าเฮาปลูกกินเอง มามาเพราะว่าเฮาปลูกกินเองเฮาต้อง ใส่ใจเนาะจ้ะเพื่อนๆจ้ะเฮาบ่ต้องใส่สารเคมีเนาะจ้ะเฮาก็ใส่ อ่าจุลินทรีย์ทั่วไปนี่แหละจ้ะหาสามารถหาใส่ได้ในครัวเรือนเนาะจ้ะก็บ่มี อ่า สารเคมีต่อร่างกายต่อคนบริโภคนำจ้ะเพื่อนๆจ้ะนั่นแหละสามารถใส่ข้าวก็งามเด้อจ้ะเนี่ยใส่ข้าวก็งามเนาะ เทราดต้นไม้เทราดหญ้านี่ก็งามจ้ะเพื่อนๆจ้ะเอองามงามงามทุกอย่างเนี่ยเพราะว่าแต่ละปีบีก็เฮ็ดไว้คือเว้าสู่ฟังน่ะจ้ะ อืม นั่นแหละคลิปนี้ก็ไปแล้วจ้ะขอฝากไว้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ บ่มีหยังหลายก็มาแชร์มื้อนี้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวจ้ะ งามๆใส่ผักงามๆเลยจ้ะเพื่อนๆเฮ็ด เอาสามารถผสมน้ำแล้วก็ไปสีดอันสีดผักสีดพืชสีดข้าวสีดสารพัดได้จ้ะ ขึ้นชื่อว่าเป็นพืชเนาะจ้ะนั่นแหละ ไปไปมื้อนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มื้อหน้าเดี๋ยวบีสิมาแชร์สูตรดีๆสูตรเด็ดๆอีกเด้อจ้าเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า.